จิ้มตา สวัสดี สวัสดี เบิ่งนะจ้าพี่น้อง เห็ด
เอาดอกนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ปวกดอกงามๆ จ้ะ เดี๋ยวกำลังมีน้ำโมจ้ะนี่ ยังจะออกหน่อยสิจ้ะพี่น้อง
เพิ่นแข็งดีดอกนี่ ดอกง่ายพี่น้อง แข็งดี
ดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง งามขี้ควายบ่ จิ้มมา จิ้มมาให้ตาเบิ่งมา จิ้ม จิ้ม ก็ออกหน่อยใส่จ้ะพี่น้อง
บ่น่ะพ่นบ่เว้ย
นี่ใส่นี่ เห็ดปวกจ้า ป่นน้ำแกงเด้อจ้าพี่น้อง ตานะ ยกเข้าไปเบิ่ง ยกเบิ่ง ตา เท่านี้ละจ้า มีเท่านี้ละจ้า เห็ดปวกจ้า